สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Alisa Magician Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะคะ ประจำปักแรกเดือนพฤษภาคมนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนที่มีคู่กรณีนะคะ เป็นการดูทั่วไปนะคะ general reading อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าอาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะคะ อย่านำเอาคำทำนายในครั้งนี้ไปตัดสินใจใดๆในชีวิตจริงนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ขอไพ่พลังงานนะคะ ดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ประจำปักแรกเดือนพฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะ ขอไพ่พลังงานด้วยค่ะ โอเค ขอไพ่พลังงานความรักชาวพฤษภด้วยค่ะ ยังแฮปปี้ดีอยู่ไหมคะ หรือว่าไปเจอไปเจออะไรมา หรือเปล่า หนึ่งใบ The Earth Mother ว้าว ใบแรกมาเลย The Star The Oak King The Battle Wagon Six of Chalices อืม โอ้ มาเริ่มกันค่ะ ชาวพฤษภนะคะ ชาวพฤษภค่ะ ไปดีลกับดาวเด่นหรือเปล่าเอ่ย เออ The Star นะคะ คนคนนั้นของคุณเป็น The Star คนนี้หรือเปล่าคะ นะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่น มีความยูนิคนะคะ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เป็นคนสวยนะคะ เป็นคนหล่อ เป็นคนสวย เป็นคนโดดเด่นนะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมนะ หรือว่าหากได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคม ก็คือเป็นที่รู้จักของคนอื่นๆในแวดวงสังคมของเขานะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของดารานักแสดงบล็อกเกอร์ อินฟลูเอนเซอร์ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของใครก็ตามอะค่ะ ที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงเนาะ หรือค่อนข้างที่จะเป็นที่โดดเด่นนะคะ ประมาณนั้น เนี่ย คุณเองอะ มันมีหกถ้วยอะ <laughs> หมอตื่นเต้น <laughs> เวลาเห็นไพ่ใบนี้หมอจะตื่นเต้นทุกครั้งนะคะ Six of Chalices ก็คือคนเก่าๆ หวนคิดถึงคนเก่าๆ หรือคนเก่าๆ กลับมาพูดมาคุยมาพบมาเจอกันนะคะ เป็นคนที่อยู่ในความทรงจำ เป็นพลังงานของการที่ได้พบได้เจอเพื่อนเก่า คนรู้จักเก่า หรือแฟนเก่า คนรักเก่าอะค่ะ หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หากไม่ได้เป็นคนรักเก่า แฟนเก่า เพื่อนเก่า หวนกลับมานะคะ ก็เป็นการที่ว่าเราเองนะคะ มีความรู้สึกได้นึกถึง ได้นึกถึงคนเก่าๆนะคะ หรือในอดีตนะ เรื่องเก่าๆในอดีตมีความทรงจำ บางคนบางคู่เป็นคนที่เติบโตมาด้วยกันนะคะ ตั้งแต่เด็กๆนะ เป็นคนที่ อืม อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน หรืออยู่ในละแวกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อาจจะได้ไปพบไปเจอหรือว่าได้ไปรู้ข่าวสารไปเจอเจอกันในโซเชียลมีเดียอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่นี่ มาจากแดนไกลก็ได้ เป็นชาวต่างชาตินะคะ เอิ่ม เป็นคนเป็นชาวต่างชาติมาจากแดนไกลอยู่ห่างไกลอยู่ต่างประเทศนะคะ เป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะ บุคลิกดี เป็นที่หมายปองของเพศตรงข้ามนะคะ คนนี้นะ เอ่อ มันเป็นพลังงานของการเดินกลับมาหากันนะคะ หมอมีความรู้สึกว่านะคะ ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างที่จะ ลุ่มๆดอนๆน่ะ เออ บางคู่บางคนคือคุยกัน แต่มันก็ไปเรื่อยๆน่ะ เหมือนกับว่าชาวพฤษภอะค่ะ คิดอะไรบางอย่างหนึ่งเนาะ ในบางคู่บางคนค่อนข้างที่จะยึดติดกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ที่ยังไม่สลัดออกไปนะคะ แล้วก็ไม่อยากสลัดด้วยนะคะ มอง มองว่าอย่างนั้นนะคะ The Old King พยายามหาทางที่จะได้พบได้เจอได้พูดได้คุยกันอีกครั้งหนึ่ง ในกรณีบางคู่ที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ อยู่ห่างไกลกันไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยค่ะ อืม The Earth Mother นะคะ ไพ่ของผู้ให้นะคะ เอ่อ ในบางคู่บางคนนะ ชาวพฤษภขา ในบางคู่บางคนเนี่ย The Earth Mother มาบอกอะไรนะคะ ก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์อะหมอมีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ อุดมสมบูรณ์ เป็นผู้ให้นะคะ เป็นคนพร้อมที่จะเป็นแม่คนอะ เออ อะไรประมาณนั้น เป็นมีความพร้อมแห่งความเป็นแม่ที่จะคอยดูแลครอบครัวดูแลทุกสุขของสมาชิกในครอบครัว เป็นคนที่มีความอบอุ่น เป็นผู้ให้นะคะ ดูแลทุกเรื่องนะคะ คนคนนี้นะคะ เอ่อ มีเกณฑ์ด้วยนะเนี่ย ช่วงนี้ชาวพฤษภบางคนอาจจะมีเกณฑ์นะคะ มีน้ำมีนวลหรือมีเกณฑ์ในการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วยนะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า พลังงานของความรัก ของชาวพฤษภอะค่ะ ค่อนข้างเริ่มต้นมาดีนะเนี่ย เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่า คนคนนั้นนะคะของชาวพฤษภอะเขาคิดอะไรอยู่คะเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย The Lord of Shadows เขาเดินออกจากความรักความสัมพันธ์ กับใครคนใดคนหนึ่งและออกมาตามหา The Sun นะคะ ความหวังใหม่ มาตามหาแสงสว่างใหม่ มาตามหาความรักครั้งใหม่ หรืออาจจะเป็นรักครั้งเก่าของเขาก็ได้นะคะ Three of Chalices and Six of Pentacles and Seven of Chalices ตัวเขาเองนะคะ ความรักของคุณอ่ะเหมือนเพิ่งเดินออกจากความรักความสัมพันธ์มานะคะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่บางคู่นะคะ เป็นรักเราสองสามคนนะคะ อืม เป็นรักเราสองสามคนที่ บางคู่นะคะ คู่ของเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ แล้วก็ไปเจอไปเจอกันในงานเลี้ยงงานสังสรรค์ในงานสังคมหรืองานปาร์ตี้งานที่ต้องเอ่อต้องพบเจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะบางคู่บางคนเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ แล้วก็ เอ่อ นั่นแหละ มันมีคนมาแทรกนะคะเนี่ย เขาเองก็ เหมือนเพิ่งเดินออกจากความรักความสัมพันธ์ นั่นแหละ <laughs> เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เขาค่อนข้างที่จะเป็นผู้ให้ด้วยนี่ เขาค่อนข้างที่จะเป็นผู้ให้นะคะ มีการลงทุนกับความรักความสัมพันธ์ เขาน่าจะค่อนข้างที่จะให้เวลาให้ความอบอุ่นให้ ให้กายให้ใจให้ทุกๆอย่างที่เขาสามารถให้ได้ให้เวลานะคะ แต่เหมือนกับว่ามันก็อาจจะไม่เพียงพอนะคะ ตัวของเขาเองอ่ะก็ อาจจะเป็นไปได้แหละที่เขาอ่ะเลือกที่จะ เดินนะคะออกมาจากความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่เขามองว่ามันคงจะ ไม่สามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้ไม่สามารถที่จะ ประคับประคองต่อไปได้นะมองความรู้สึกอย่างนั้นนะคะเขาอาจจะให้จนหมดแล้วจนเขาอาจจะไม่รับผลอะไรตอบแทนมาเท่าที่ควรที่เขาคาดหวังไว้อะมันเป็นอย่างนั้นนะคะอืม นะคะ ทีเนี้ยเขาอะ มองว่าถึงเวลาแล้วแหละที่เขาอะจะต้องมาพบมาเจอแสงสว่างนะคะ The Sun มาพบมาเจอแสงสว่างที่ เป็นความหวังใหม่ให้กับชีวิตเขา หรือว่าแสงสว่างที่เคยเป็นความหวังของชีวิตเขาด้วยก็ได้นะ The Sun เนี่ย คือ ต้องไปแล้ว นะคะ ต้องไปจากที่นี่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อไปหาแสงสว่างใหม่ ไปหาที่ที่อบอุ่น ไปหาที่ที่มีคนเข้าใจเขา ที่เขารู้สึกว่าเป็นเหมือนบ้านของเขา เป็นเหมือนที่ของเขาที่เขาเคยจากมา เป็นเหมือนที่ของเขาที่เขาอาจจะเป็นที่ใหม่ก็ได้ แต่เขารู้สึกว่ามันคือ ที่ของเขาอะเพราะว่าตอนนี้ที่ที่เขาอยู่อะมันไม่ใช่ที่ของเขาอะค่ะ เนี่ยคือสิ่งที่เขารู้สึกนะคะ คนคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดลัคนาราศี สิงห์นะคะ หรือลัคนาราศีพิจิกนะ เขาเองอะค่ะ มีจินตนาการเยอะแยะในหัวเต็มไปหมดเลยอะ อืม ถามว่าตัวของเขาเองอะ ก็ไม่ใช่ว่าไม่มี คนเข้ามาพูดมาคุยนะคะ เจ็ดถ้วยอะ เขาเองก็มีตัวเลือกนะคะ แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะเลือกด้วยพอสมควร แต่ถามว่าเขาเลือกหรือยัง น่าจะยังนะคะ เพราะว่าเขาเองมันมีเรื่องนอกจากที่ ความรักอะเขายังมีมีสิ่งที่ทำสิ่งที่เขาต้องโฟกัสอาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวเรื่องของงานเรื่องของการหารายได้เพิ่มขึ้น หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของคนที่เข้ามาพูดมาคุยกับเขาด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเขาเองก็ ป๊อปอยู่เหมือนกันนะ คนคนนี้หมอคิดว่าเขาน่าจะเป็น The Battle Wagon คนนี้แหละนะ คนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ คือเป็นคนที่ดูดีอ่ะหมอว่ารู้สึกอย่างนั้นน่ะ โอ้ อาจจะนิ่งๆด้วยก็ได้เนี่ย คนคนนี้ดูดีคีปลุกนะคะ แล้วก็มีฟอร์มนะคะ มีความมีเสน่ห์แบบลึกลับ ด้วยความนิ่งก็อาจจะแบบ คนก็อยากค้นหาน่ะ เออ แต่งตัวดีทันสมัยด้วยนะ คนคนนี้ เอาล่ะ เรามาดูพลังงานในฝั่งของคุณกันเลยดีกว่า คุณคิดยังไงอยู่คะ ชาวพฤษภ คุณเป็นยังไงบ้างคะ Six of Wands โอ้ Ten of Wands The World Tree มา Eight of Pentacles Queen of Pentacles มาพลังงานในฝั่งของคุณเป็นอย่างนี้นะคะหมอมีความรู้สึกว่า คุณเองอะ เหมือนกับว่า เดินออกจากความรักความสัมพันธ์มาเนาะ มันอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ มันหนักมันเหนื่อยเออ บางคู่บางคนชาวพฤษภเพิ่งเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนมันเหนื่อยอะค่ะ <laughs> แบกสิบไม้เท้าอย่างเงี้ยค่ะขึ้นภูเขาคือค่อนข้างหนักค่อนข้างเหนื่อยในเรื่องของการปรับตัวหรือว่าในเป็นเรื่องของอะไรต่างๆที่มันไม่สามารถที่จะปรับจูนกันได้น่ะนะบางคู่บางคู่บางคนนะคะชาวพฤษภเองอะค่ะ เลือกที่จะเดินหันหลังออกมานะคะให้กับความรักความสัมพันธ์ที่ไม่อยากที่จะประคับประคองแล้วนะคะหนักเหนื่อยพอสมควรแล้วนะคะเพื่อที่จะออกมาเพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่มาพักจิตพักใจนะคะ The World Tree นะ ในการที่คุณเดินออกมามันอาจจะมีเหตุ ในเรื่องของการงานด้วยเช่นเดียวกันอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ต้องโยกย้ายที่ทำงานหรือย้ายโลเคชั่น หรือว่าไป ย้ายถิ่นฐานเนี่ยค่ะ ย้ายถิ่นฐานกลับบ้านเกิดหรือว่าจะกลับ กลับมาจากต่างประเทศอะไรก็ก็ได้นะคะเนี่ยมันเป็นในเรื่องของเหตุในเรื่องของการทำงานนะคะ อืมหากไม่ได้เป็นเรื่องของการทำงานก็คือเป็นการโยกย้ายถิ่นฐานอ่าเป็นการโยกย้ายถิ่นฐานนะคะ เอ่อ เดินออกมาเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ The World Tree อยากที่จะเริ่มต้นใหม่บางคนเนี่ยเป็นชาวต่างชาติมองว่าเป็นพลังงานของชาวต่างชาติมาสองใบเลยนะคะ เริ่มต้นใหม่กับคนคนนั้นของคุณที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือคนที่ อาศัยอยู่ต่างประเทศเป็นเวลานานอย่างนี้ก็ได้นะคะทำงานอยู่ต่างประเทศอาศัยอยู่ต่างประเทศหรือว่าประสานงานติดต่องานกับชาวต่างชาติเนี่ยเป็นเป็นพลังงานแบบนั้นนะคะคนคนนั้นของคุณอะ เออออกมานะคะแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่นะคะและโฟกัสกับการทำงานนะคะที่ตัวเองมีอยู่หรือธุรกิจที่มีอยู่หรือหากเรียนหนังสือก็คือโฟกัสกับการเรียนไปเนาะพักจิตพักใจกับความรักความสัมพันธ์ที่เหนื่อยและขี้เกียจแบกอะเป็นอย่างนั้นนะคะ มันเป็นอย่างนั้นพลังงานของคุณอะเห็นไหมเอ่ยนั่งพักจิตพักใจนะคะขี้เกียจปรับตัวแล้วนะคะบางคนเองก็ อยู่ต่างประเทศอาจจะอยากกลับบ้านก็ได้นะขี้เกียจปรับตัวแล้ว กลับมาเริ่มต้นใหม่ที่บ้านเรากันดีกว่าประมาณนั้นนะคะ อ่ะเรามาดูพลังงานเอาคำกันนะคะว่า มันจะเป็นยังไงนะคะปักนี้ Ten of Chalices Ace of Wands Nine of Atoms Five of Wands Nine of Chalices เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ พลังงานแล้วค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ คุณเองอ่ะค่อนข้างที่จะมีความวิตกกังวลกับความขัดแย้งที่มีเต็มหัวอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ในบางคนเองค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ กังวลแน่นอนไม่หลับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ มันมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ในบางคนก็ไม่ทันตั้งตัว มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะเครียดและกดดันนะคะ มันมองไม่เห็นถึงทางออกหรือมันมองไม่เห็นทิศทางของการที่ว่าจะสามารถประคับประคองเพื่อที่จะให้ไปต่อได้อย่างเงี้ยค่ะ มันมีความขัดแย้งในเรื่องของทัศนคติ หรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่คุณเคยผ่านมาอย่างเงี้ย แต่มันมีแต่นะคะ มันมีแต่ก็คือว่า ค่อนข้างที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะเนี่ย เนี่ย ค่อนข้างที่จะมีความอบอุ่นนะคะ จากไพ่ Ten of Chalices แล้วก็ Ace of Wands นะคะ หมอรู้สึกว่า outcome เนี่ย จะได้มีการเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งที่คุณน่ะ ออกมานะคะ เพื่อหาหาความหวังใหม่นะคะ หาความเป็นครอบครัว หาความรักความสัมพันธ์ที่มันมั่นคง หาความรักความสัมพันธ์ที่มันสามารถที่จะมี commitment ได้อย่างเงี้ยค่ะ มันมีเกณฑ์ที่ได้เริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ Ace of Wands นะคะ การเริ่มต้นใหม่ที่เหมือนแสงสว่างนะคะ การเริ่มต้นใหม่ที่เป็นจุดเหมือนจุดสตาร์ทใหม่ เราเรียกว่านับหนึ่งใหม่ก็ได้นะคะ เราอาจจะเดินมา เราอาจจะไปที่เดินไปได้ประมาณครึ่งทางแล้ว แต่ทีเนี้ยมันไปต่อไม่ได้นะคะ ทางเป็นทางตัน เราก็กลับถอยกลับมานะคะ เพื่อมาเริ่มต้นใหม่ สตาร์ทใหม่ที่จุดศูนย์นะคะ ตรงนี้ แล้วก็แต่ครั้งนี้คุณมองว่ามันต้องดีกว่าเดิมนะคะ มันต้องไม่เหมือนเดิม และมันจะต้องเป็นอะไรที่จับต้องได้ ไม่ใช่เป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้อีกต่อไปนะคะ ไม่ใช่เป็นอะไรที่คลุมเครือ ไม่ใช่เป็นอะไรที่ไม่ชัดเจนนะคะ มันจะต้องดีขึ้นกว่าเดิมหนึ่ง step นั่นคือสิ่งที่คุณคาดหวังหวังไว้นะคะ จนถึงกระทั่งมันจะต้องเป็นอะไรที่สามารถที่จะพัฒนาเติบโตเติบโตไปได้นะคะ จนกระทั่งเนี่ยเป็นครอบครัวด้วยกันได้นะคะ เหมือนสิบถ้วยนะคะ เพราะพลังงานของคุณมันค่อนข้างที่จะอ่อนไหวด้วยนะช่วงนี้นะคะ ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ พลังงานมันค่อนข้างเยอะอ่ะภายในจิตใจอ่ะนะอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่า Oracle อยากแนะนำอะไรนะ มีการได้เริ่มต้นใหม่นะคะ อาจจะเป็นเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าๆที่จะกลับมาหาหรือเปล่าเอ่ยอ่า <laughs> รอลุ้นนะคะ รอลุ้น แต่อย่างที่บอกมันมี The Empress ด้วยนะคะ หากได้มีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่กับใครคนใดคนหนึ่งกับ ความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของคุณน่ะ ให้ระวังในเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ หากไม่พร้อมก็ให้ระวังด้วยนะคะ มีเกณฑ์นะคะ อ่ะ Oracle แนะนำหน่อยจ้ะ A fresh new way of living emerge ว้าว มาตรงมากแม่ โอเค Go deep, explore your root. Purification activates vibrant life force เอาละค่ะ สิ่งที่ Oracle แนะนำนะคะ เขาอ่ะบอกว่าให้เราอ่ะ ลอง ถามใจตัวเองนะ อันดับแรกอ่ะ ถ้าใครที่ยังไม่ไม่แน่ใจไม่มั่นใจหรือว่ายังไม่มีคำตอบว่าเราควรที่จะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ไหม ถ้าคนเก่ากลับมาพูดมาคุย เราจะไปทิศทางไหน เราจะวางตัวยังไง หรือว่าเราจะ เราจะไปกับเขาไหม เราจะไปหมายถึงว่า เราจะแบบว่าพูดจะคุยกับเขาไหม เริ่มต้นความสัมพันธ์กับเขาไหม หรือว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เข้ามาหาคุณนะคะ อืม เขาบอกว่าให้เราอะ ถ้าถ้าใครที่ยังแบบว่ามึนๆตื้อๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ลองแบบ ลองช้าล้าง ลองทำแบบทำจิตใจของเราให้มันใสสะอาดเงี้ยค่ะ เอออาจจะแบบไปนอนแช่น้ำหรือว่าทำเองก็ได้แบบให้จิตใจเรามันเย็นอะเหมือนแบบ relax เงี้ยค่ะ ผ่อนคลายเนาะ เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้ go deep explore your roots นะคะ หา หาต้นตอหรือว่าหาความรู้สึกที่แท้จริงภายในจิตใจอะค่ะ เออ ว่าแบบคุณต้องการอะไรคุณยังต้องการสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า หรือว่าตอนนี้คุณอยากที่จะพักอย่างนี้เนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามองว่าเนี่ยมันเป็นการ transformation นะ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ของคุณมันคือการเปลี่ยนแปลง transformation มันคือ a fresh new way of living emerge นะคะ คือ เป็นจุดเริ่มต้นและจุดเริ่มต้นใหม่ได้เริ่มได้เริ่มต้นแล้วนะ Oracle บอกเนี่ย เออเนี่ยมันคือสิ่งที่ดี มันเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ของความรักความสัมพันธ์ของชีวิตคุณด้วยนะ เนี่ย Oracle อยากจะแนะนำแบบนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวพฤษภนะคะ หากใครต้องการดูและปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อมาที่ Line ไอ ดี ได้เลยนะคะ แม่หมอขึ้นรายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตาม คอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค ขอบคุณมากนะ ไว้เจอกันปักหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ